นายพราน
เห็ดแซงนะครับ
โอ้โหครับสวยสวยสวยใส่ถุงแล้วครับผม
สวยๆนะครับ
แกงได้อยู่นะครับผม แล้วก็เอาไปทำเห็ดส้มก็ได้นะครับ
เปิดหมออ่ะ
นี่ไหน ไหนป่างกระด้างอยู่อะบนนายพรานเนอะ ไป ไปครับ <laughs> มาเป็นลายเว้ยถ้าได้พานเขาโอ้ยได้เก่งไปปรุงหอเก่งกันนะครับ
รู้นี่ก็เริ่มเป็น
นี่ครับท่านผู้ชมนี่วันนี้เรา มีนายพรานนะครับผมนำหน้า <laughs> ดูครับนายพรานใส่ สะดุดเบอร์เบอร์เบอร์ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาเห็ดบนดอยไหมนะครับผม ตามนายพรานไปครับ โดยไป
ต้มใส่อัน
มามา
แม่
นี่ครับผม เห็ดซางครับท่านผู้ชม นี่สวยๆผมมาโดยนายพรานบักก้อนครับท่านผู้ชม โอ้นายพรานสุดยอด โอเคครับท่านนายพราน
เห็ดแซงนะครับ
โอ้โหครับสวยสวยสวยใส่ถุงแล้วครับผม
สวยๆนะครับ
นี่ นะครับท่านผู้ชม โอ้เสียดายนะครับเอามาจ้า บานหมดครับ อันนี้สามารถเอาไปแกงได้อยู่นะครับผม แล้วก็เอาไปทำเห็ดส้มก็ได้นะครับ
เปิดหมออ่ะ
นี่ไหน ไหนปิ้นปิ้นทางหน้าได้อยู่ครับผมเอาไปแปลงเห็ดส้มได้อยู่ นี่ ครับเดี๋ยวให้นายพรานใส่ถุงนะครับเอาท่านนายพรานใส่ถุง เดี๋ยวก็ไปปาดทวนมัน นี่ครับแก่
นี่นะครับเห็ดลมนะครับ
ไหนโอ้เจอเห็ดหอมครับท่านผู้ชม เห็ดลมนะครับ ไอ้กำเมืองเห็ดลมแต่กำไทย ไอ้เห็ดหอมนะครับท่านผู้ชม ใส่คนถุงเหรอท่านผู้ชม นี่อันนี้มันเน่าแล้วเมาแล้วนะ เดี๋ยวก็แยกถุงเนาะ นี่ครับนี่ นี่ครับ เห็ดทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม โอ้วันนี้มากับนายพรานบักก้อนครับท่านผู้ชม เอาครับผมใส่ ถุงบะป้อครับผม ดูครับข้างล่างนั่นคือเหี่ยวนะครับท่านผู้ชม นี่ โอ้โหมากับนายพรานครับ งานนี้จะก้อนได้ใด อ่าไปต่อครับผม อันนี้เป็นเจ้าแมงอย่างนะครับผมอันนี้คือนายพรานนะครับนายพรานเนาะโอ้บูโคขึ้นมาครับ
หมื่นครับผมหมื่น
นี่ มันเป็นตะลิ่งเอเป็นเหี่ยวนะครับแทบจะเป็นเหี่ยวได้นะครับผม นี่ นะครับดูโหได้เยอะแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม
ลมฟาง
เอามาจ้าครับผม โอ้
เห็ดลมฟาง
เน่าหมดแล้วครับผม
โอ้ ดีอยู่เนี่ย
พวกเรามีปุ่นดองให้ผมอ่ะ ขาวๆฮะ
มาดีแล้วเนี่ย
ถ้าดูจากกล้องมันอาจจะบดจริงหรือว่าชันนะครับโอ้แต่จริงขนาดนะครับดูฮะ ด้านหลังพุ่นคือเหี่ยวนะครับถ้ากิ้งไปก่อนถ้าอย่าก้นห้วยครับผม
ไม่ครับมันหมื่น
ถ้าได้ผ่านน้องปางกระด้างแล้วก็ท่านผู้ชมโอ้ย ขนาดได้ผ่านป่าแล้วครับ ผ่านป่ายังเปลิดนะครับโอ้ย
เอามาจ่ายทานนี่ก็ขอโทษ ไปแล้วครับ ไปต่อเลยครับ
ไปต่อแล้วครับท่านผู้ชม ในพานอยู่อาห้วยแล้วกำแล้วครับ
โอ้
ดูครับผมท่านท่านผู้ชม ความหายของนายพรานเขา แกว่าถ้าเครือนี่ไปอยู่ที่บ้านเราโหเหมาะขนาดนั้นนะครับ ภาพมันย้อนแสงหน่อยนะครับผม
เสียง
ดำขึ้นเลอะ นี่
คนกับดำอยู่แล้วนะครับ
<laughs> คนก็ดำครับไอ้สุดยอดครับผม
หยัดสุดหยัด
สุดยอด สุดยอดบักเขือ
คนหูจับก็มาให้เขาจักเหมาะ
โอ้ย อะไรยัง
ไม่แค่
เฮ็ดอ่ะ ให้ขิงข้าไปขายแล้วไผ่ไปกิน พูดไปเลย นะครับท่านผู้ชม
ไปชมคลิปยาวๆ
ได้เห็ดจำนวนหนึ่งแล้วได้เห็ดซางกับเห็ดโลมนะครับหรือว่าเห็ดหอม ตอนนี้ เรากำลังจะเดินทางไปพอตั้งหน้าแล้วเราจะไปทำอาหารกันแล้วครับผม วันนี้มากับท่านนายพรานครับ นายพรานรับเชิญ อนาคตยูทูบเบอร์ครับผมแต่ตอนนี้บ่ทำแต่ว่า เป็นไกด์ก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไป ดูตั้งหน้านะครับมาซ่อเห็ดแล้วเปิ้นเก็บไปนะครับยอดมะเม่า นี่เปิ้นไปแกงใส่เห็ดนะครับท่านผู้ชม ยอดเม่านะครับ มันจะเอารสชาติเปรี้ยวๆนะครับเอาไปแกงใส่เห็ดแดงเห็ดไอประเภทเห็ดในป่านะครับท่านผู้ชม ในป่านี่น่าขนาดครับ ไปครับท่านผู้ชมไปต่อครับผม ในพานบ้านนี้บุกนะครับ ที่จริงเก่งกับหูนะครับผมหันหลายๆคลิปที่หลายๆท่านเพื่อไปทำกินนะครับ แต่เราบ่สมควรเอาไป <laughs> เพราะว่าเราบ่หูนะครับว่าวิธีกินเปิ้ลเนี่ยจะได้กินนะครับเอาไปขืนเอาไปเดียวปากบืนพื้นลือยุ่งครับผมนี่ ไปครับท่านนายพรานไปต่อ ท่านนายพรานปลาเข้าปลาโขบปลาเหล่าไปเลยครับท่านผู้ชม ถ้าเราปลากันลงก็มีอ่ะ
บ่มีลงครับบ่มีลง
อ่ามันมีลงครับแต่กี้ปลาเข้าปลาโคเนี่ยครับผม
ครับเสียงจิ้งหรีด
อันนี้แม่นของจ้างเตียวท่านนายพราน
แล้ว
ดูครับ <laughs> โอ้ยท่านนายพรานเฮ้ย ล้มลุกคุกคานครับท่านผู้ชมโอ้ แต่ก็ยังยิ้มได้ครับนายพรานเขา นี่ โอ้ใหญ่มานี่หน้าตารอนะท่านผู้ชมระดับดารานะครับ ทำช่อง YouTube เนี่ยสาวตืม นี่ โอ้โหมาฟันเลย ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไอ้เก่งครับ อ่า ท่านพานพานโฟมนะครับผม เขาจะดังไฟแล้วจะทำประกอบอาหารกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเก่งขออนุญาตไป หาฟืนอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าแต่เช้าฝนตกครับท่านผู้ชม หลัวถ้าอย่าหลัวหรือว่าฟืนถ้าหายากหน่อยครับผมมันจะกัดมันได้ครับท่านผู้ชมแถวนี้ ครับเดี๋ยวขออนุญาตไป หา ไอ้หลัวกันนะครับผม ครับไปครับ นี่ ถ้าแรงเข้ามาดังไฟผมได้นะภูมิเลยตายนะเว้ย เดี๋ยวต่างแจ้งหยับนะ ธนาคารชอบขนาดเนาะ เดี๋ยวจะดราม่านะครับผม ให้เก่งขอเคลียร์ใบไม้ฟางก่อนที่จริงมันหมไหม้แล้วครับ ดังไฟยังลุกลุกโห นี่ครับผม ที่เราจะใช้ก่อไฟครับหรือว่าดังไฟ นี่ เดี๋ยวถ้าได้ไปฟันนี่มาสักสองอัน สองอันว่าสามอันนะผม บ้านเราผมมีที่ที่พิงบอกน้ำเขานะ เดี๋ยวขออนุญาตดังไฟก่อนนะครับ นี่ครับผม ผ่านโฟมเอาแม่ดังไฟติดแล้วครับท่านผู้ชม สุดยอดสุดยอด ครับเดี๋ยวเก่งขอไปหาไม้แป่งรักก่อนนะครับผม ใช้ท่านนายพรานเป็นไรอ่ะ ฟันไม้แห้งเป็นหลักทำหลักมันก่อนนะครับ แป่งรักเขาจะไปต้มน้ำไปโฟมเหรอ
นี่นะเนาะ เอาไม้ไก่หั่นไก่หั่นตอกตอกหั่นอย่างนั้นเนี่ย
อืม
เนี่ยโอ้โห
บรรยากาศแท้
มีสัตว์แท้ๆเอาหน้าเปลี่ยนเพิ่มหน้าบ้าน เงียบ
สุด โอ้ไปโอ้มาแค่ได้เครือไม้ไว้บ้าน
แต่นี่อยากมาถามว่าถึงเรื่องนี้ ก็คือเหนียวเหนียวเนี่ย
มันปัด น่าจะว่าเหนียว
เหนียว
น่าจะน่าจะเนาะ
เขาได้แต่เดือดเสือนี่นะ แต่งยูเว่ดิกะ
บอกพ่อรองอ่ะ พ่อรองผมแป่งอยู่บนสวนพ่อรองได้เลยบ้าน เขาได้ขนาดครับผม
ตักขนาดละ
เหมาะขนาด
มองขนาด
ไอ้ นี่นะครับท่านผู้ชม เสน่ห์ของป่าครับนี่ครับ ไอ้เถาวัลย์ที่มันเนี่ยที่มันเป็นนี่นะครับนี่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 เส้นที่เป็นวันๆนะครับท่านนายพรานให้ได้ไว้บ้าน ท่านนายพรานให้แบ่งบ้านต้นไม้ครับท่านผู้ชม ในอนาคตถ้าบ่เหลือครับผมว่ายูทูบเบอร์สายป่าแน่คนนี้ เราติดตามชมนะครับผมตอนนี้ แกยัง บ่มีแนวคิดที่จะทำด้วยนะครับ แล้ววันหลังถ้าแกจะทำแล้ว ตอนนั้นได้เก่งก็คงจะ เท่าแล้วครับผมเพื่อแกมาทำกับจ้าพอดีครับ มาผมเนาะตอนนี้ก็เท่านะครับผม เดือดละน้ำอ่ะ
เดือด
ไอ้เดี๋ยวข้ารอใจเย็นๆกินของดีต้องใจเย็นๆครับผม หันก็ครับท่านผู้ชมท่านนายพรานเขา ข้าได้เครือนี่ขนาดอย่าได้กันเน้นว่าข้าได้ โอ้น้ำมันมันนอกไงผมมันเลยเดือดจ้า ถ้าท่านใดนะครับผมถ้าชอบคลิปประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เก่งด้วยนะครับเพื่อได้น้ำหนักแห่งกรรมถ้าติดใจเดียวท่านนายพรานจะมาตัวให้เก่งเรื่อยๆนะครับผม กี่คลิปเราก็จะไปได้มาด้วยกัน หลายคลิปแล้วเนาะเมื่อใดกลับไปได้มาได้ลูกขวายท่านนายพรานลูกขวายครับไอ้เก่งหนีมาหลายเทื่อแล้วครับ วันนี้โอดใจไปได้ มาตัวขับบ้านนะครับท่านผู้ชม คลิปหน้าเราจะไปดอยที่ไหนไปเยี่ยมอย่างกินติดตามเนาะ เอาไปแปลงยังลาบฟานบ่
สักแฟนเลย
โอ้ลาบฟานเนาะใช่กับไปตัวท่านนายพรานอะ ลาบฟานแน่นอน แล้วตีฟอกแฮะ
เดี๋ยวเหรอ
รอจะกรรมครับผมท่านผู้ชมน้ำกำลังเดือดครับ ใส่นออ่ะ
ใส่ยัง
ไม่ใช่อ่ะเสือรสชาติอ่ะ
หมูยอกับบอกอ่ะ นอนนี่เสียรสชาติหมด
นี่อ่ะ <laughs> ขอเสื้อ <laughs> มาเป็นลายเว้ยท่านนายพรานเขา <laughs> มาม่าท่านนายพรานเขานะครับผมโอ้โดนควรมาได้ครับ
เกือบตายครับ
นี่ไหนๆเก่งซุ่มหน่อยโอ้โหครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่ มาม่าท่านนายพราน เสื้อเสื้อแม่นหมดครับท่านผู้ชมได้เก่งขออนุญาตไปปรุงหอยเก่งนะครับ นี่ครับได้เก่งปรุงหอยเก่งนะครับนี่ โอ้ท่านนายพรานสุดยอดอะเสื้อเสื้อแม่นหมดแล้วท่านผู้ชม
เหมาะเหมาะ
นี่เดี๋ยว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 ฟังหมอเตี้ย ดูพอของเปิ้ลก่อนว่าไผ่หมอ กิบได้ปะ
ได้นะกะ
เฮ้ยเท่เลยนี่ครับท่านผู้ชม นี่ไอ้เก่งยังไม่ได้โกนด้วยนะครับ นี่ ออกมาหน้าตามาประมาณนี้ครับท่านผู้ชม มาม่า ก็บอกครับผม อ้ายหอนอุ้ยน้ำคว่ำ นี่ มาเปรียบเทียบของท่านนายพรานหน่อยนะท่านนายพรานท่านนายพรานโจทย์เราท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ โอ้โห อร่อย มาครับท่านผู้ชม ไอ้เก่งกับท่านนายพรานขออนุญาตกินข้าวเป็นเอกินมาม่าก็นะครับผม ท่านนายพรานใส่เจ้าที่ได้ยัง เรียบร้อย
ใส่จริง
พอกับถูกซอยแล้วเหรอ
ใส่ที่มันควบบ่
ทราบเลยตัวใช้ที่ไหน
ใส่ที่มันควบบ่
โอ้อ่านโอ้ เอาเดี๋ยวเก่งซอยก่อนนะ วันนี้ใส่เจ้าเขาเจ้าที่ก่อนนะครับ คุณนึกว่าท่านนายพรานซอยแล้ววู้ ยุ่งเฮ้ย นี่ครับ อ๋อหมูยอครับผม นี่ แต่ที่เก่งเคยบอกทุกคลิปทุกคลิปนะครับผมเราต้องใส่เจ้าที่ก่อนท่านนายพรานที่โลมเหรอไอ้เก่งนึกว่าเพิ่งซอยแล้ว นี่ครับผม นี่ก่อนเราจะรับประทานนะครับเราต้องให้เจ้าที่เป็นก่อนนะครับผม นี่ครับผม เอาละครับ ที่เหลือต่อไป เอาสวย ลองมาแน่ น้องแม่กับเป็นคนที่คนแตงเจ้าเฮ้ย นี่ครับท่านผู้ชม ส้มแบบเฮ้ย
น่ะน้ำหนักน้ำหนักอ่ะ
น้ำมันน้อย ครับท่านผู้ชมถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับผม เข้ามาพอคลิปนี้เป็นคลิปแรก ถือว่าเป็นโชคดีของท่านนะครับผมไอ้เก่งแนะนำท่านนายพรานเข้ามาโดย <laughs> พานเฮดครับผม พานป่าครับ เอากุ้ยอย่างเนาะพานป่าเนาะดังไฟมันจ้าง เสื้อกับเพื่อนเบอร์ ถ้าท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เก่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งนะครับผม สำหรับวันนี้ไอ้เก่งขออนุญาต กินมาม่ากับท่านนายพรานก่อนนะครับผมแล้วก็ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ ปิดคลิปกันนะครับผม มาท่านนายพรานจด ทุกบ้านเฮามานี่กี่กิโล สี่กิโลห้ากิโลวะกัน
แต่มองอะ
เนาะ รอเหมือนๆหน่อย เดี๋ยวก็ไป หลังสวนพระแก้วที่ลุงเก่งไปวะ
คือน้องครัวนะ
อืม